สวัสดีครับ ผักพื้นบ้านที่น่ารับประทานนะครับ แล้วก็ประโยชน์มาก ปลูกง่ายนะครับ ปลูกทีเดียวอยู่ได้นานนะครับ ผักนี้น่าสนใจมาก นะสามารถทำเมนูได้ มากมายนะครับ แล้วก็สรรพคุณของเขาก็คือบำรุงเลือดนะครับ แล้วก็ปรับสมดุลของเลือด ปรับสมดุลการการไหลเวียนของโลหิตนะครับ นะสำหรับคนที่เป็นโรค เกี่ยวกับความดันนะครับ รับประทานผักชนิดนี้จะมีประโยชน์มากนะครับ นั่นก็คือจิงจูฉ่ายนะครับ นะแล้วก็ ผักชนิดเนี้ย การขยายพันธุ์ก็ง่ายมากเลยนะครับ นะรสชาติก็อร่อย โดยเฉพาะทำเกี่ยวกับต้มจืดนะครับ ต้มจืดต้มเลือดหมู ใส่แล้วเขาจะมีรสชาติพิเศษ อร่อยนะครับ นะนี่ก็คือผักจิงจูฉ่าย วิธีปลูกก็เนี่ยถ้าเขาแตกกิ่งมาอย่างนี้นะครับ พยายามอย่าให้เขาออกดอกนะครับ ถ้าเห็นออกดอกปุ๊บก็เด็ดเลย เด็ดดอกทิ้ง นะแล้วก็จะแตกกิ่งขึ้นมาใหม่ กิ่งเขาจะก็จะสวยงาม เก็บกินได้ตลอดเลยนะครับ นะถ้าต้องการจะขยายพันธุ์ก็แค่ตัดกิ่งนะครับ ตัดกิ่งแล้วก็มาเสียบเสียบแบบเนี้ยเขาก็ได้ต้นใหม่มาแล้วครับนี่ นะหรือถ้าจะปลูกขายก็ปลูกได้นะครับนี่ เนี่ย เอากิ่งเล็กมาชำๆอย่างเงี้ย แล้วก็เตรียมขายได้แล้วครับเนี่ย ปลูก ติดอย่างไวครับ นะ อันนี้ก็คือ จิงจูฉ่ายนะครับที่ เอามาแนะนำในวันนี้นะครับ เป็นผักที่ปลูกทีเดียวอยู่ได้นานนะครับ นะกินได้เป็นปีๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูแลใส่ปุ๋ยใส่รดน้ำ ที่สำคัญคือเขาชอบน้ำมากนะครับ ขาดน้ำไม่ได้นะครับ ใส่น้ำใส่ปุ๋ยให้เขาดีๆหน่อย โอ้ เขาจะสวยงามตลอดทั้งปีเลยนะครับ โดยเฉพาะถ้ามี อาหารพืชทางใบนะครับ อาหารพืชอินทรีย์ อินทรีย์อาหารพืชนะ ใส่ รดทั้งรากพ่นทางใบด้วยอย่างเงี้ยเนี่ยหน้าตาเขาก็จะออกมาอย่างนี้ได้ทั้งปีเลยนะครับ นะไม่มีไม่มีโทรม เก็บกินได้ตลอดนะ สำหรับ พวกที่สายทานผักนะครับ ควรจะมีติดบ้านไว้นะครับ กินได้ทั้งสดทั้งสุก นะ เป็นทำเป็นผัดก็ได้ทำต้มจืดก็ได้นะครับ อร่อย อันนี้ก็เอาผักดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ ลอง เก็บไว้ ให้มีไว้ในในในครัวเรือนนะครับ จะเป็นประโยชน์มาก โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากเพื่อนๆแค่นี้นะครับ ลองไป ติดไว้ในครัวเรือนดูนะครับ จะเป็นประโยชน์มากครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ